สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดีทุกทท่านเลยนะคะวันนี้สาวดำพารวยนะคะจะมาทำสูตรนะคะก็คือจะจับเลขเพ่อปู่แม่ย่าอยู่ในสวนทำนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะก็เราก็ทำหาเนาะค่ะสาวดำก็จะทำให้เอฟของสาวดำได้ดูทุกคนนะคะสาวดำก็จะจับนี่เลยนะคะ จะจับให้แฟนกลับได้เห็นกันเลยนะคะเลขพ่อปู่สีสุดโทนะคะ,ะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ค่ะเราก็ทําหาเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่มีใครสามารถรู้ได้กับว่าเลขจะออกอะไรนะคะนี่นะคะเ,เลขอันนี้ที่นี่เราก็ตั้งเลขพ่อปู่ขึ้นมานะคะเลขพ่อปู่สีสิโนะคะอันนี้จะเป็นกระดาษที่เราทําสูตรแล้วเอามาเขียนลงนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษที่จะตั้งตัวเลขนะคะก็คือเลขพ่อปู่ก็จะมีแปดนะคะ หกศู 6, 0, 1, 5, นะท่านให้มาแบบนี้นะอาสาดาจะทำเป็นศูนย์นะคะทีนี้ก็จะมีเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านให้มาห้นะคะเราก็เอา 9, 9้ามาใส่นะคะและเลขบนท่านให้917เราก็เอา7มาใส่นะคะโอเคเอาเท่านี้1 2 3 4 5ส7ี่ห้า็ดนะคะ สาวดำก็จะทำให้ท่านดูนะคะเราก็จะเอาเข้ามาได้แค่7ตัวนะคะแต่ถ้าจะเอาเลขแม่นางไม้ท่านให้มันก็จะกลายเป็น8ตัวมัน,ม,นมันเยอะไปนะคะเพื่อความเพื่อความนั้นหรือว่าเราจะเอาเฉพาะเลขพวกปู่องค์อาจยาดอกไม้มันก็จะ เอาเอาเฉพาะของพ่อปู่เรานี่แหละมาทำเนาะเอาอเคสนะคะสาวดำจะทำให้เอฟซีทุกท่านได้ดูเลยนะคะค่ะคือเลขทั้งหมดนะคะของพ่อปู่สีสุดโรเราก็จะมีแปดหกศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะคะทีนี้ลเลขพ่อปู่องค์อาจญาติดอกไม้ก็คือเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าอ่ะแล้วเอาของพ่อปู่เรานี่แหละเอาของพ่อปู่เรามาทำสูตรนะคะ ดูว่าจะเข้าดูว่าจะเข้าเก้าตัวไหมนะคะนี่นะคะสาวดําก็จะทําให้เอฟซีของสาวดําได้เห็นเลยนะคะอ่าก็จะเอามาตั้งนะคะนี่ก็คือแปดหกนะคะสาวดําก็จะตั้งแบบนี้อันนี้เป็นสาวดําจะทําแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมจะนั่นแล้วก็มันจะมีเลขหนึ่งเจ็ดตัวคะ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ตั้งแล้วก็ตั้งเจ็ดแถวนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสูตรส่วนตัวสาวดำนะคะเพราะว่าสาวดำทำแบบนี้นะคะท่านลองดูนะคะ,ะแต่ถ้าเข้า3ตัวนี้มันก็คุ้มแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเอาแปดหนะคะแปดศู 8, 0, นย์ะคะเราก็ตั้งมาตามนี้นะคะท่านทําตามได้นะคะค่ะเนี่ยเข้าไม่เข้าก็จะได้รู้กันนะคะค่ะนี่เอาจฉะเพราะเลขพ่าปู่มแม่ย่าที่สวนทำนี่แหละค่ะนะคะ มีเอามารวมกันแล้วมันได้เจ็ดเจ็ดตัวนะคะก็จะเป็นค่ะมันได้เจ็ดตัวนะคะท่านผู้ชมดูนะคะสาวดําก็จะทําให้เอฟซีของสาวดําได้เห็นนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะคะดูก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเข้าออนี่ก็คุ้มนะคะคุ้มค่ะคุ้มแน่นอนท่านผู้ชมนี่นะคะสาวดําก็จะทําแบบนี้นะคะ,ะเสียเวลานี้นึงนะคะแต่ว่าถ้าเข้าออคุ้มนะคะ คุ้มแน่นอนกับเข้านี่คุ้มแน่นอนนะคะเนี่ยนะคะก็ตั้งแบบนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมเข้าก็คุ้มล้านเปอร์เซ็นนะคะท่านผู้ชมจะพึ่งติว่าหลายตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรสามตัวค่ะสูตรสามตัวนะคะ องวดที่แล้วเรามาทําดูก็เข้านะคะเข้าทั้งสามสูตรเลยค่ะถ้าหลายตัวแต่มันเข้ามันก็คุ้มท่านผู้ชมนะคะขอให้มันเข้าเถอะนะคะจะเราเสียเวลาดูนิดนึงนะคะอ่า เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมอนดูตามนี้นะคะอดใจรอแป๊บเดียวท่านผู้ชมไม่นานนะคบแป๊บเดียวนะคะดูไว้นะคะเผื่อคิดอยากจะทําค่ะเราก็เอาเลขที่เราชอบนี่แหละค่ะท่านผู้ชมทีนี้ขาวดําก็จะเอาเลขในส,สวนธรรมคือเลขพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้กับเลขพ่อปู่สีุโวของเรานะคะ เราเรีของปู่แม่ย่าเราเฉพาะในสวนธรรมนะคะมันก็ไม่ได้ว่าหลายตัวจนเกินไปนะคะเพราะว่าบางงวดเลขท่านให้มันมันไปตรงกันอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้หลายตัวแต่งวันนี้ท่านให้มาเป็นแบบนี้นะคะสาวดําก็จะมีวิธีที่จะทําสูตรค่ะอย่างนี้นะคะ <laughs> ก้เสร็จแล้วก้เสร็จแล้วนะคะ นี้นะคะที่สาวรำทำสูตรนะคะหนึ่นะคะอ่แป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชมน่คะคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อดูเฉยๆนะคะหรืออาจจะไม่ดูเลยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหวยเข้าตัว ในในสูตรนี้นะคะนีห้าเก้าห้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะตั้าหวยเข้าในสูตรนี้เราเราก็จะได้ยึดสูตรนี้นะคะคือ,ค,อคือมันมันไม่ใช่เรื่องยากกับเพราะว่าเราเอาเลขที่พ่อปู่แม่ย่าให้เรามาเราก็มาทําเป็นเลขสามตัวดูว่าจะเข้าไหมนะคะถ้าเข้าก็แสดงว่าเออพ่อปู่แม่ย่าให้เรามาถูกให้เราหมุนนะคะ ให้เราหมุนินแล้วก็มาทำเลขสามตัวนะคะความหวังเราก็คือแค่นี้เราจะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะสาวดาเฉียนเสร็จแล้วตรงนี้นะอ่าท่านดูนนะอ่าให้ท่านได้เห็นมาสาวดาทําจริงนะคะอ่ะทีนี้เราก็เถิบมาอันนี้เพื่อเราจะเอาตัวไหนนะคะนี่เดี๋ยวกสาวดาหาปากกา สีแดงก่อนนะคะจะได้เห็นชัดเจนค่ะนี่นะคะเราก็พอเราทําเลขมันมีเจตัวนะคะนีเ่เลขมี7หางนะคะนี่นเลขมี7ตัวเราก็เอามาตั้งเป็น7ดแถวนะคะ,ะตั้งเป็นเจดแถวนะคะอ้าวมาทีนี้สาวดาก็วัน จะประกาศสีนี้ทุกคนนะค่ะแล้วก็มาไอ้ตั้งนะคะแล้วก็มาตั้งเราเราตั้งนี่จะมีแปดหกศูนย์หนึ่งห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เอาเลขแปดมาใส่นี่นะคะเลขแปดเลขหกเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขเจ็ดไปข้างหน้าแบบนี้นะคะนี่ได้แล้วนะคะทีเดียวสาวดำจะหาอะน,นั้นมาลองก่อนด้วยสีมันจะไปออก ินซีมจะไปออ,อ,ะะออกเดี๋ยวมันเลืะนะคะนกไป็คิดก้นหาแนวทางนะคะเพื่อที่จะถูก3ามตัวเนะาะค่ะแล้วก็อยากถูก3ามตัวกรท่านผู้ชม ขอให้เข้า3ามตัวนะคะเราก็จะได้เราก็จะได้มันก็คุ้มกับท่านผู้ชมขอให้เข้านะคะขอให้เข้าเลขสามตัวก็จะคุ้มทันทีท่านผู้ชมนะ,ะสาวดำก็จะหาสมุดมาซ้อนก่อนนะคะเพื่อที่ไม่ให้มันเลอะอ่ะนี่นะคะท่านผู้ชม ตามนี้นะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะเขียนให้เัวใหญ่ๆให้ชัดเจนนะคะให้ชัดเจนนะคะเขยยียนนี้เนาะอ้าวเราก็มาลืมเลยนะคะ ตัวที่ตัวเบิ้ลกับหามสาวดําจะตัดออกเลยนะคะเบิ้ลกับหามเดี๋ยวจะเอามันเขียนงี้ดีกว่านะเบิ้ลกับหามสาวดําก็จะตัดออกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าเบิ้ลกับหามสาวดาไม่เอานะไม่ไม่ชอบท้าเบิ้ลกับหามนะคะทําให้แฟนขับได้เห็นเนาะจะได้รู้ว่าคิดสูตรจริงทําจริงนะคะอ่าที่เบิ้ลนะคะอย่างเราตั้งอย่างนี้นะคะอ่าเราก็มาออกทีนี้เราก็จะมาเอา ตรงน,นี้ไปนะคะแปดหกศูนย์นะคะแล้วก็แปดหกหนึ่งแปดหกห้าแปด 6,9,8,6,7นะคะนี่แบบนี้นะคะ ก็ขีดออกแล้วถ้าขีดตัวที่เราไอคัดมาแล้วเนี่ยนะคะก็คืออย่างอย่างเช่นตัวนี้นะคะมันก็จะเป็น860ถ้าเป็น 8, 8, 8, 7, แปดเป็นแปดดเราไม่เอานะคะมันคือไม่เอาเบิ้ลไม่เอาหารนะคะอ่าแปดหกแล้วก็มานิดหน้าหงเนีคะหกแปดศูนย์นะคะเบิะะ้ลเอาออกหกอ่าแปดหกหนึ่งหกแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกแปดนะคะแล้วก็แปดหกห้าหดห้า ปหนะคะแล้วก็8 6 9 6 8 9 8 9 6แนะคะแล้วก็แล้วก็มา8 6 7 6 7เ7 8 6นะคะเราได้มา5ตัวแล้วนะคะทีนี้ก็มา1นะะน,น,นะคะหนนนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหนึ่งก็หนึ่งแปดศูน เจ็ดหกศูนย์นะคะแล้วก็มาฉีดอ๋อนี่ออกเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะก็จะเป็นเ่ยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะคะ แล้วก็มาแปดอ๊ะหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ก็หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครแล้วก็มาหนึ่งแปดเก้า 1> 98, 1, 8, 9ก้าแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสิบได้สิบตัวแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราได้อ่านี่จะเป็นอ่าหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็น ศูนย์ห้าห,ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้าแปดห้าศูนย์ล้วก็ห้าห้าห้าแปดเก้าห้าแป 5.6 6 1ห 6, 1นึการแล้วก็5.6 0 5.6 0 0.6 5์ห5.8 5, 7 5ศ 7จ็ดแปห้หนะคะแล้วก็5895 89985 89, <9, S 1> 8 9้าแปดเก้าเแห้าแปนย์ห้าแปนล้วห้าแปดนะคะได้มาสิบตัวแล้วนะคะทีนี้ก็มาเป็นอ่าเลขหนะคะ หกได้หกเราตัดไปนะคะหกหกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเจ็ดหกห้า เก้าหกห้าเจ็ดนะคะเอาหกห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกห้าหกเจ็ดอยู่ในหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอยู่น,นีนละ เจ็ดหเนะคะเราเป็น6 5 9นี่ก็เรามาหาตัว6 7, 5 9 6 5 9 9 6 5 5 6 9 6 1 7 6 1 7 7 1 6 1ห7

ทีนี้ก็มาดูเลขนี่แปดหนึ่งหกห้านะแปดหนึ่งหกห้าทีนี้มัจะเป็นเลขเก้านะครับ

9 5 9, 70, 9 70, 7 9, 0, 0 9 7 90 5, 90 5, 5, 0 7 9 0เ9็ด5ู0 05 9ก้าเ9 0ดศูนนะคะ

เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้า 7 1 5นึ่ท่านผู้ชมฐานะเจ5 5หนาหนึ่งเจดะคะหนึ่งเจนะคะแล้วก็มา70 5 70 5 7 0 5 705 5 0 7ห้า แล้วก็มา701นะคะ701 1 0 7 0 7 1นะคะ, 1, 7, ะ,คะแล้วก็ไป7 8 9 7 7 7 8 9 9 8 7 8 9 7, 9, 7, 8, 9, 7นะคะ8 97แล้วก็7 8 0 7 8 0 0 8 เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดทั้งหมดเราได้มาเท่าไหร่ละนั่นะก็น,นี้เป็นได้มาสามสิบเหลืออีกห้าตัวนะคะเลขห้าตัวนะคะแต่เพิ่งเบื่อนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าเลขสามตัวของอปู่แม่ย่าเรานะคะมีครบก็ออกสามตัวนี้ก็ถือว่าถูกไม่รู้ว่าจะถูกตรงหรือถูกโต้นนะคะถ้ามีเลขตามนี้นะคะก็จะมีอันนี้หละมี

0ูนแล้วก็แ0ดนะคะแล้วก็จะมี9ก้าหนึ่งเกเจ็ด นี้ก็จะหกหมดแล้วนะคะหกหน้าหกเอาหกหมดแล้วทีนี้หน้าศูนย์จะจะเป็น ศูนย 1, 0, 1, 5, 5, 1, 0, 1 5, นี่จะเป็น1นึนึ่งแล้วเอาไปน,นี่ซ้ำกันตรงจีนนะ้าห้าห้าเก้าเก้าห้า ตัวหนึ่งนะคะแปบ๊บนึงนะคะแชเย็นเอาเจ็ดเจ็ดหเอค่ะจะเป็นเจ็นะครับเจ็ดห้าเกนี่นะคะตัวนี้ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะจำนวนสามหมดตัวนี้เราก็ขีดออกนะคะตัวนี้ไม่เอานะคะซ้ํากันนะคะนี่ค่ะมันก็จะมีเลขทั้งหมดสามสิบห้าตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะสามสิบห้าตัวนะคะก็อยากจะรู้ว่า เข้าหรือไม่เข้าก็แคปหน้าจอไว้นะคะค่ะแคปหน้าจอไว้นี่คืออ่สูตรของสาวดําที่ทํานะคะนี่นะคะอ่ะนี่ค่ะมีเลขอ่ะฉันฉนตัวเลขก่อนเนาะว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะในสาวดำจะเช้นว่าเด่นเนาะเด่นนะคะเดี๋ยวฉันตรงนี้ก่อนก็จะมีแปดมีหมีศูนมีหนึ่งนะคะ มีหมี9มี7อ่ะเอาเป็นว่าเลข3ตัวถ้าออกมาถ้ามันมีอยู่ในเลข7ตัวเนี่ยถูกแน่นอนนะคะไม่ว่าจะถูกตรงหรือถือโต๊ดน,นะคะอ้าวถือตรงหรือถือโต๊ดน,นะคะเนี่ยนะคะอันเนี้ยอ่ดูนะคะอย่จะพึ่งเบือ่อจะพึ่งบ่นนะคะเราไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆค่ะจะได้รู้แต่ว่าถ้ามันเข้ามันคุ้ม นะคะคุ้มเกินคุ้มเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเอาให้ด่วนเนี่ยแคปไว้เลยนะอ่แคปไว้แคปแไว้ค่ะเนี่ยนะคะนี่คืออ่าที่สาวดําจับมาเป็นอ่าเลขเด่นเลขเด่นก็คือเลขเฉพาะเลขในสวนธรรมนะคะเฉพาะเลขอ่าพ่อปู่แม่ย่านะคะอ่าทั้งหมดมีสามสิบห้าตัวค่ะถ้าตัดเอาเฉพาะเลขพ่อปู่สีสุบตัก็มีแค่ห้าตัวนะคะอ่า คลิปนี้ก็โอเคแคปได้ยังคะแคปนะอ่แคปไปเลยจ้าแคบปเลยนะคะอ่แคบเลยกล้องนี้เอามากล้องนี้ที่นี้มาที่นี้มาอ่ากล้องนี้แคบก่อนอ่แคบก่อนนะกล้องนี้แคบได้ยังคะแคบไว้นะคะอย่าบ่นอย่าด่าอย่าว่ากันนะคะไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆแต่แคบไว้ให้เป็นหลักฐานว่ามันจะเข้าไหมแต่ถ้ามันเข้ามันคุ้มเลยค่ะเลขเนี่ยนะคะโอเคจ้า